สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการ ถอนการติดตั้งนะครับ MySQL ที่ถูกวิธี ครับหลายคนอาจจะเคยถอน หรือว่า uninstall ตัว MySQL ออกไปนะครับ แต่เมื่อติดตั้งใหม่แล้วกลับติดตั้งไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า โดยขั้นตอนปกติวิธีการถอน การติดตั้ง MySQL เราทำกันยังไงนะครับ การถอนการติดตั้ง ทั่วๆไปนะครับ เราก็ ไปที่ตัว Control Panel นะครับ หรือว่าแผงการควบคุมนะครับ ไปที่ตัวโปรแกรม and Feature นะครับ อันนี้ นะแล้วก็ ครับเราก็ถอนการติดตั้งเหมือนกับโปรแกรมทั่วๆไปครับเดี๋ยวลองทำดูนะครับ ครับเมื่อถอนการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ หายไปนะครับ นี้เราลองมา ติดตั้งใหม่ดูนะครับว่า จะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองติดตั้งใหม่ดูนะ ก็เหมือนการติดตั้งโปรแกรม MySQL ทั่วไปนะครับ ที่เคยสอนเอาไว้แล้วใน ตอน แรกนะครับเรื่องของการติดตั้ง MySQL นะครับ ขั้นที่ต่อมาก็จะเป็นการตั้งค่านะครับนะ ครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับตัวโปรแกรมจะไม่ยอมให้ติดตั้งนะครับนะลองเปลี่ยนชื่อนะครับ ครับเมื่อเราติดตั้งเห็นไหมครับเมื่อเรามีการ ถอนการติดตั้งไม่ถูกต้องเวลาเราติดตั้งใหม่นะครับตัวระบบก็จะขึ้นหน้าจอลักษณะแบบนี้นะครับนะนี่เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับว่าจริงๆแล้ว การ ถอนการติดตั้ง MySQL ที่ถูกต้องนะครับหรือถูกวิธีนี้เราควรทำยังไงนะครับอันนี้เรา skip ไปก่อนนะครับแล้วก็ cancel ไป จากนั้นเราก็ไปที่ลองถอนการติดตั้งใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่ง ครับหลังจากที่ถอนการติดตั้งแบบนี้ไปแล้วนะครับ หรือ uninstall แบบนี้ไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำต่ออีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือ เราจะต้องไปที่ ตัว Drive C นะครับ Drive C ของเครื่องนะครับแล้วก็จะ ไปดูที่โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Program Data นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย โฟลเดอร์นี้จะถูกซ่อนเอาไว้นะครับ ถ้าเราไม่ไป ติ๊กเขาจะเห็นว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ย มันจะมองไม่เห็นนะครับนั้นให้เราไปที่ตัวมุมมองนะครับ แล้วก็ไปที่รายการที่ซ่อนไว้นะครับ หรือว่า hidden นะครับ ในเมนูที่เป็นภาษาอังกฤษถ้าติ๊กขึ้นไปปุ๊บตัว Windows ก็จะแสดงตัวโฟลเดอร์ทั้งหมดออกมาให้เห็นนะครับ ก็จะเห็นจะมีโฟลเดอร์ตัวหนึ่งชื่อว่า Program Data นะครับ เราจะต้องดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หา โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า MySQL ตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้นะครับ ตัวโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า MySQL นะครับ แล้วก็เข้าไปลบโฟลเดอร์ ตัว MySQL เวอร์ชันที่เราติดตั้งเอาไว้ออกไปนะครับ คลิกแล้วก็กดปุ่ม delete ธรรมดา แบบนี้นะครับนะ เรียบร้อยนะครับอันนี้เราจะลองกลับมาติดตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งดูที่ว่า จะติดตั้งได้หรือไม่นะครับ ครับก็จะเห็นว่าสามารถจะติดตั้งได้นะครับอย่างไม่มีปัญหาใดๆนะครับ สรุปก็คือว่าเมื่อเราUninstall นะครับแล้วนะครับต้อง ไปที่ Drive C นะครับหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Program Data นั้นแล้วก็ลบนะครับโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า MySQL Server ที่เราเลือกลงเอาไว้นะครับเวอร์ชันที่เราเลือกลงเอาไว้ออกด้วยนะครับแล้วถึงจะติดตั้งใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหาใดๆนะครับในการที่จะติดตั้ง MySQL ซ้ำเข้าไปใหม่นะครับ